ไอ้น้องสองคนไปไหนล่ะลูกแม่คนไทยลูก
มีปัญหากันตั้งแต่ดินแล้วแจ้งความกันไว้หลายรอบมากแล้วทำร้ายร่างกาย
ฟางกับแจงเวอร์แจงแบบโอ้โห
เขาไปสารพัดที่แล้ว
เออ
แล้วแต่ว่ามันนอนไม่ได้ไงมันนอนไม่ได้ก็คือเขาก็ไม่พอใจด่าหนูตั้งแต่เชียงใหม่จนมาถึงตรงนี้โทรไปหาพ่อแม่เขาตบตีหนูหนูก็ไม่มีอะไรอ่ะเพราะหนูโดนตบตีมาตลอดไปแจ้งความสารพัดอย่างที่อยู่ในกระเป๋าหนูอยู่เลย แล้วหนูก็เลยมีซีดีอันนี้หนูก็เลยหักครึ่งแค่หนูไว้เวลามันตบหนูหนูก็หวดมันตบหนูหนูก็หวดมัน มันก็วิ่งหนีออกจากอำเภอไม่ยอมหย่าให้หนู
อืมอ๋อไม่ยอมยา
มันไม่ยอมหย่าให้หนู
อ๋อโอเค
แล้วความที่เราสงสารมันไม่ได้เจอลูกเราก็ให้มันพาลูกมาแล้วสุดท้ายมันจะบังคับให้หนูนอนที่เชียงใหม่หนูไม่นอน แล้วพอหนูไม่นอนมันก็คลุ้มคลั่งมันก็ด่าว่าหนู
ไปไปน้องผู้ชายไอ้จิมขับไปถอยมันไอ้น้องใครขับรถเป็นอันนี้ขับอ่าขับ
แล้วพี่คิดว่ามันเอาลูกหนูเป็นตัวประกันกี่ครั้งต่อกี่ครั้งไปแจ้งความยังอยู่แม่หนูวิ่งไปแจ้งความที่โรงพักอะ
มันหลอกว่าไงครับ
ฮะ
เขาหลอกว่าไง
มันไม่ได้หลอกหรอกมันแค่บอกว่าอยากเจอลูกหนูก็เอาโอเคอยากเจอเดี๋ยวเราให้มาเจอแต่คือความจริงคือเราหนูบล็อกทุกเส้นทางแล้วแต่คือความสงสารเพราะว่าลูกไม่ได้เจอกัน